ต่อไปขอเชิญคุณ Thitikan Thitipruethikul ครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรผม Thitikan Thitipruethikul สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางและตำบลกระทูพรรคก้าวไกล วันนี้ผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวภูเก็ตมาปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่งเหตุการณ์ที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตเมื่อวานเลยครับวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาได้มีกระแสไฟฟ้าตกส่งผลให้ไฟดับทั่วทั้งสนามบินนานาชาติภูเก็ตซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นฝากไปยังกระทรวงคมนาคมตรวจสอบข้อเท็จจริงและป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกเพราะกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอย่างมหาศาลครับเรื่องที่สองเนื่องด้วยสนามกีฬาโรงเรียนถลางพระนางสร้างหนึ่งในสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานของอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตสร้างด้วยงบประมาณของอบจ.ภูเก็ตในปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวถูกเทศบาลตำบลเทพกระษัตรีอ้างสิทธิทับซ้อนกับโรงเรียนถลางพระนางสร้างบริเวณพื้นที่พิพาทแปดลู่วิ่งเพื่อนำไปทำถนนของเทศบาลที่ผ่านที่ดินเอกชน พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องการให้คงสภาพสนามกีฬาให้มีความมาตรฐานเอาไว้ให้ลูกหลานสืบไป ในอดีตทางเข้าออกหมู่บ้านเอกชนดังกล่าวต้องผ่านโรงเรียนด้วยซ้ำฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงการคลังร่วมกันตรวจสอบข้อเท็จจริงของที่ดินราชพัสดุแปลงดังกล่าวด้วยครับ เรื่องที่สามปัญหาฝ้าเพดานถล่มห้องเรียนอนุบาลของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบเก้า กระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตทั้งหมดสี่ห้องเนื่องจากเหตุวาตภัยที่ผ่านมารวมถึงตัวอาคารที่เสื่อมโทรมอยู่ก่อนแล้วทำให้เด็กอนุบาลกว่าร้อยคนต้องย้ายลงมาเรียนที่ใต้ถุนอาคารห้องประชุมและห้องสมุดทางผู้ปกครองฝากมาครับว่าอยากให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งซ่อมเร่งซ่อมแซมให้โดยเร็วเพื่อให้เด็กๆได้กลับไปเรียนที่ห้องเรียนเพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของลูกหลานครับเรื่องสุดท้ายครับ <coughs> บริเวณถนนพระภูเก็ตแก้วตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเส้นทางหลักเพื่อเดินทางสู่ป่าตองเมื่อคืนเลยครับล่าสุดตีสี่เกิดอุบัติเหตุหน้าโค้งคิงคอง บริเวณจุดนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซมปรับปรุงพื้นผิวจราจรและโค้งให้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับขอบคุณครับ